นี่ก็พามาเยี่ยมมาชมเบิงโอ้ยเจ้านี่มันขายหน่อไม้ หน่อไม้บ้านเฮาแม่นบ่ ต้นหน่อไม้หยังคืองามแท้ ไผหยังนอบ่ฮู้จักชื่อฮู้จักแต่เบิง อันนี้แม่นหยังข้าวเกรียบ เอามะม่วงเฮ็ดแม่นบ่เอามะม่วงเฮ็ดอันนี้คนเฮ็ดของคนบ้านโคกเมืองเองจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นเรียกข้าวเกรียบมะม่วงกรอบๆแซ่บๆสนใจก็อยากมาแวะมาชิมเบิ่งกับมาตลาดถนนคนเดินบ้านโคกเมืองเด้อจ้าปราสาทเมืองต่ำ อันนี้ขนมมีหยังเนี่ย
กล้วยขนมกล้วย
ขนมกล้วยขนมถ้วยเป็นขนมถ้วยเป็น
นี่ขนมถ้วย
อันนี้ขนมถ้วยจ้ะ
อันนี้เปียกปูน
อันนี้ขนมเปียกเปียกปูนกะทิสด มีหลายหลากที่ให้เลือก มาแวะมาชมเบงเด้อค่ะ ตลาดถนนคนเดินบ้านโคกเมือง แม่ค้าก็มีหลายๆอย่างให้เบิง อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นของวัยรุ่นของคนบ้านโคกเมืองเองจ้า นี่ลูกชิ้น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  โอ้เดี๋ยวพ่อไม่ใช่เก่าแล้ว ว่าเป็นบ่มา มันอยู่พี่บ่บาดนี้
ลูกชายกูมาส่งกูตัว
ดิ
ไม่ไอ้วิ่นมาได้
มึงเอารถไปใส่เขาถือเลข30 บาทเขาก็กินเบียร์อยู่เบิดมือข่อยพ่อยกินเขาก็มองเขาว่าเขาลงรถ
บ่
เขาว่าลูกเขารถไปเขาก็ด่ามัน
เอ้ยบ่เอาบ้านจะรถ
รถจะใส่กูบ่ได้เอารถไปบ่ฮู้มันอีหยัง
ลูกศิษย์ใส่ก็ลูกศิษย์กอกว่าเป็นลูกศิษย์
อ๋อถือว่าดีแล้วอ๋อเดี๋ยวมันให้ลูกชิ้นอันหนึงใส่กรอก
เอาให้เบิด
ใส่กรอกลูกชิ้นก็ให้หลายอันแท้
ให้สองอัน
ขอบคุณหลายๆนี่เป็นเฮ็ดลูกชิ้นใส่กรอกขายแม่เก่า อยู่ตลาดถนนคนเดิน
ไอ้เหี้ยมันขาย
เอาของเทียม
ควายมันเล่นนี่
อีหอนแม่ค้าเขาจี้ได้ขายน้ำกันร่วมกันเขาจี้ก็มี ขายเขาจี้
ขายมาอย่างเนาะ
อยู่ถนนคนเดิน วันศุกร์กับวันเสาร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง
คุณก่อนสั่น
ม้วนม้วนเด้อเพิ่นมาขายของเนี่ยก็มีคนหลายๆแห่งสิม้วนมาซอยกันเด้อ
อยู่เดี๋ยวก็ใหม่
อันนั้นคุณแม่
โอ้แต่อุ่นเรื่อง
อันนั้นคุณแม่สำราญกำลังกินข้าวกำลังกินข้าว ยกแต่แนวเดียวเนาะ
ยาดองยาดอง
ยาดองยาดองอยู่กันเลย เออ พี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมองมันย่างเขาจี้ก็ได้
ของแท้เนี่ย
นี่ลูกชิ้น พี่มันย่างเขาจี้เฮ็ดงามงาม
เออย่างกะจีแซ่บแต่
ตำข้าวเม่าก็มี
เขาจี้ของ
อะไร
เขาจี้เนี่ยนี่ของแม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นมาย่างซุมื้อ
ต้มมันเหลือสุดท้ายแล้วบอกบอกแล้ว
เออ
มันสิไปเติมน้ำอยู่มันฮ้อน
อันนี้ขายอันเท่าไหร่นี่ขายเท่าไหร่
คุณกันบ่เสียกู
10 บาทเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ไข่พร้อม
คุณกันยังเอาไปกินมัน
ใส่ไข่เหลืองๆงามเลย
เป็ดก็มี
มูนเขาใส่กะทิพร้อมอย่างดี
ขายแกงแน่โอ้ยตั้งนี่ก็ได้ถ้วยเฮ้ยถ้วยพลาสติกไม่ไปหยังโอ้ยบ่ทักบ่ได้ถ้วย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สวยบ่ได้
นี่แหละคือบรรยากาศถนนคนเดินยามแลงค่ำๆลมเย็นๆสบายๆ
อาทิตย์ละสองอาทิตย์ละสองมือค่ะ
อาทิตย์ละสองมื้อวันศุกร์วันเสาร์
ค่ะมาเด้อค่ะสนใจกันมาเด้อค่ะ
อันนั้นกับพี่เยตุนคนมาประจำ
ขายโจ
มื้อนี้ใส่ผู้หม่องคนขายอยู่ไสมื้อนี้
รวยแล้วมา
โอ้ เพิ่นรวยแล้ว
เพิ่นไปหว่านข้าว
บอกมันย่างมาอีกเด้อ บ่เบิดแล้วว่าซั่น
เพิ่นไปหว่านข้าว
โอ้ ว่ามันรวยแล้วบ่มา
บอกว่าแล้วมาย่างนี่ บอกว่าให้ฟังความบ่ได้แม่นมาตั้งแต่
นี่คือขายข้าวจี่
โอ้ย เขาบ่ได้เกี่ยวกับไผจ้างพี่
อร่อย ต้นมัน
ใส่ไข่
ใส่ไข่
ไข่ทอด
ต้นมัน
กินแล้วบ่ได้
ตายเขาให้ไป
กินแล้วบ่ต้องอันนี้ บ่ต้อง
กินแล้วอิ่มนอนได้สบายเลย แลงนี่บ่ต้องหาแนวกินยากแม่นบ่
ปั้นเดียวกินอิ่มเลย
กินข้าวใส่ไข่ บ่ต้องไปซื้อแนวอื่นยาก กินแล้วนอนได้เลยเพิ่นว่า
บ่ แม่สิเอาไป
กินว่าแม่สิ
ถืออยู่บ่หลายดอก พอได้กิน
บ่ คือว่าได้หลาย
บ่ แต่ไปซื้อบ่กินนะ
คือว่าได้หลายเติบอยู่
ได้อยู่ 100 200